เอาอะไรล่ะ
อะไรอ่ะเอาขนม เพื่อเอาอะไรอ่ะ
เราได้สั่งอะไรไหมเราได้สั่งของไหม
ฮะ
เราได้สั่งของไหม
ตัง ตังข้าวตัง
<laughs> แม่ค้า มาแล้วเหรอ ลุงเอาอะไร มาแล้วเหรอคนสวยคนสวยวันนี้อยู่ร้านคนเดียวลุงน้องไม่มา
สวยวันนี้ไม่มาขายได้ผิดปกติเปล่า
เออเมื่อวานหยุดลุงเอาอะไรไหนดูซิของลุง
ทั้งวันเลย บรรยากาศนอนทั้งวันเลยเมื่อวานนี้ฝนตก้โอ้
โอ ย
ได้ใจจริงๆเลย
เราก็อยากนอนนะเมื่อวาน
นอนทั้งวัน
เอาแม่ค้าพริกแกงด้วยถุงหนึ่ง
ยังจะมาอีกนะคุณยายสม
เออ
ยังจะมาอีกนะวันนี้ อ้าวเมื่อวานเจ้าของร้านมา
เมื่อวานเจ้าของร้านมา
อ๋อเมื่อวานนี้เจ้าของ
เออเมื่อวานเจ้าของร้านมาวันนี้ยายสมมา
เมื่อวานเจ้าของร้านมาค่ะ
อืม เอาถั่วฝักยาวไปใส่ผัดพริกแกงให้ลูกค้า
ต้ม ข้าวต้มหมดแล้วเหรอ
มาไม่ทันลุงแล้วลุงเอาขนมหวานไปหมดแล้ว
วันอาทิตย์
ตกตั้งแต่เช้า เอาพริกแห้งกระเทียม
ย่านเฮ็ดหยังกับฝนไม่ต้องย่าน
ย่านเลยเนาะย่านเจ้าของร้านบ่ได้ตังค์ <laughs>
เจ้าของร้านไม่ได้ตังค์
เออย่านเจ้าของร้านบ่ได้ตังค์
อันนี้ให้ยายสมชิมใหม่ กลัวทำไมอ่ะ
เออ กลัวเจ้าของร้านไม่ได้ตังค์เกรงใจเขา ใช่ไหมยายสมอืม
ไม่เจ้าของร้านมาขาย
<laughs> ชีวิตชี ชีวิตลูกชีวิตลูกจ้างไม่ได้ห่วงตัวเองนะตอนนี้ห่วงเจ้าของร้านกลัวเจ้าของร้านเขาไม่มีตังค์
กาแฟ กาแฟไม่ต้องทอน
เออกลัวเจ้าของร้านไม่มีตังค์จ่ายมันเงียบอย่างเงี้ย ขายของไม่ได้หลายวันเนี่ยเขาก็ปิดร้านไม่มีตังค์จ่ายลูกน้อง
ดีจ้า กูแบก
อะไรนั่นน่ะ แครอท
แครอทเอากี่ลูก
แครอท
แครอทแครอท
แครอทแครอท จะให้กระต่ายแล้วลุง
แครอทแครอท
ให้กระต่าย
เลี้ยงกระต่ายไง
อ๋อ
เลือกไปผัด
เอาไว้กระต่าย
เอาไปให้กระต่าย
ยี่สิบบาท
สามหัว ยี่สิบบาทเอาไปให้กระต่าย
เลี้ยงกระต่าย
เลี้ยงกระต่ายในนี้มีทั้งอาหารคนอาหารกระต่าย
ได้หมด
<laughs> ได้หมดแม่ค้าบอกได้หมด
อะไร
ผักพืชผักเราอะไรนะ ฟักทองไง
เออ
เออยังยังไม่เบื่อไงเมื่อวานก็กินวันนี้จะกินฟักทองอีกเหรอ
กินละ
คะน้าได้สั่งไหม หนังยางถุงหกคูณเก้าถุงหกสิบสี่
สิบสี่ไม่ได้สั่ง
เอาหกสิบสี่ด้วย
แค่ตำสั่ง
เอาเส้นใหญ่นิดหน่อย เผื่อลูกค้ากินราดหน้า เกลือห้าบาท
ไม่กินเราก็กินเอง
เออเกลือห้าบาท
ไม่ยกมัดเลยอ่ะ
ซื้อกันแค่นี้แหละโอ้ยห้าบาทก็ใช้นานนาน ไม่ได้ทำอะไรมากมาย
แต่ก่อนที่บ้านไม่ค่อยกินเกลือเดี๋ยวนี้ก็
อืมกินเกลือก็ช่วยประหยัดน้ำปลาได้เวลาเราทำน้ำซุป